สวัสดีครับผมผมเจมส์เกินร้อย ครับผมเหมือนเดิมนะครับพบพ้อกันกับผมเจมส์เกินร้อยแล้วก็อยู่กันที่อู่ของอีสานมอเตอร์นะครับ อ่าเมื่อนี้จะพาไปชมคันนี้แหละที่จอดอยู่ต้นหน้าทุกท่านนี่แหละครับ รถคันนี้นะครับ อ่า ปากเลดข้อเลดตู้สูตรตะแกรงซิ่งตู้ซิ่งฟางกลางร่องอ่าเกียวดัน ลูกเลดนะครับเกียวดันเป็นลูกเลดโซเต็มร่อง อ่าโซ ลำโซลำเลียงไม่นะครับ คอสปริงนะครับมีมาแต่ว่าหัง แก้งานให้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเขาไปชม อ่า การเช็คระบบแล้วก็ อ่าลองรถเบิงนะครับก่อนที่ส่งมอบครับผม ไปชมเลยครับ ครับสำหรับ ลูกเกียร์คันนี้นะครับเป็นของ เจ็ดสิบ จี ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับ อ่าเป็นรถขยายปากนะครับมีโครงสร้างของเขานะครับ ถอดไปเรียบร้อยนะครับนะ เดี๋ยวว่าเบิ่งเกียร์ก่อนนะครับ ระบบเกียร์นะครับมี เฟืองเดี่ยวนะครับ เต็มๆนะครับ บ่มีบินนะครับ ตัวนี้ เป็นเฟืองเดิมนะครับแล้วก็สิไล่เก็บเรื่องโอลิงซีนนะครับ ก็ใส่เรื่อง จระบี มีจระบีแล้วก็อ่า พวกกำ กามปูนะครับกามปูเกียร์ตัวนี้นะครับ ประเก็นที่เปลี่ยนออกนะครับ เป็นประเก็นเล็กนะครับ แล้วก็พวกซีลนะครับโอลิงนะครับ เป็นตัวนี้ ซีลกามปูนะครับ กามปูบีบเลี้ยวกามปูเลี้ยวนะครับแล้วก็เป็นซีล อ่าสเตอร์นะครับ ซีลเผาขับตีนตะขาบนะครับ แล้วก็ซีลโมเล่ ซีลแกนเกียร์นะครับเปลี่ยนออกแล้วนะ นี่นะครับ สำหรับเกียร์ก็ ประมาณนี้นะครับผ้าบงผ้าเบรกเต็มนะครับนี่นะ ผ้าเบรกเต็มๆนะครับเฟืองบ่มีบินบ่มีแตกนะครับ อ่าแล้วมากันที่โครงสร้างนะครับ โครงสร้างก็สิเป็นเรื่องลูกปืนรูเลอร์นะครับ นี่นะครับ ถอดออกแล้วก็ที่รอเปลี่ยนใหม่นะครับ อ่าเรื่องวาล์วน้ำนะครับ วาล์วน้ำหม้อน้ำนะครับ แล้วก็ อ่า ยางแท่นเครื่องนะครับ เดี๋ยวเก็บออกให้นะครับ นี่นะ นี่คือยางแท่นเครื่องที่มัน ฉีกนะครับ ขาด เรื่องแตกเรื่องหักอะบ่ค่อยมีนะครับ แล้วก็เยิ่มซึมเครื่องรถคันนี้ยังบ่มีเลยนะครับ ก็ถือว่า โอเคดีนะครับ แล้วก็สิมาไล่เก็บสายไฟใหม่นะครับ ก็ เรื่องสายไฟก็ หมุนแหน่หน่อยนะครับ เดี๋ยวจัดการให้ใหม่นะครับ ปืนรูเลอร์ แกนรูเลอร์นะครับ แล้วก็พวกเอ่อ รูเลอร์ทั้งหลายนะครับ ที่มันผอมมันแห้งนะครับ มันขาดนะ อ่า ประมาณนี้นะครับ โอเคเดี๋ยว เราไปไล่เก็บงานกันเลยครับ ครับ ก็กำลังที่เป็นที่เรียบร้อยนะครับ อ่ะ เล็กๆน้อยๆนะครับที่มาเสริมเพิ่มเติมแล้วก็ ถ่ายให้เบิ่งอีกรอบนึงนะครับ อันนี้คือ เอ่อ เปลี่ยนสกรูนะครับ ตัวตั้งนะครับ หนึ่งและสองนะครับ แล้วก็พวก แผ่นสวิตช์สวิงนะครับ ระบบไฟนะครับ เอานะ ระบบไฟ ครบเรียบร้อยนะครับ ติดทุกอย่างนะครับ เครื่องนะครับ แห้งๆนะครับ โอเค นี่คือสกรูนะครับ ทั้งตู้ทั้งฝานะครับ สกรู ตัวลำเลียงเขาออกนะครับ ก็เปลี่ยนออกใหม่นะครับ ตัวนี้นะ นี่นะครับ อ่ะ นี่นะครับ จัดการเปลี่ยนออกใหม่บ่มีคมนะครับ สิ้นตะแกรงนะครับ นี่นะครับ ถ้ามันมีใส่บ่ได้ก็สิเปลี่ยนออกแบบนี้เลยนะครับ เปลี่ยนทั้งชุดเลยนะครับ นี่สกรู สองนอนนะครับ ปกตินะครับบ่มีปัญหาบ่มี อ่าแหลมคมนะครับ เปลี่ยนแต่ใบพัดให้นะครับ นี่นะ อันนี้สกรูหนึ่งนอนนะครับกับเปลี่ยนใหม่ให้นะครับล้างสกอกสกรูเฮ็ดใหม่เรียบร้อยนะครับโกบพัดลมนี่นะครับคันที่พัดลมแตกนะครับ อ่าเบิ่งนะครับ ขึ้นโค้งใหม่นะครับเฮ็ดโกบพัดลมใหม่นะครับ เรียบร้อยนะครับ ด้านข้าง ครับ โอเคครับ เดี๋ยวมาอัปเดตสู่เบิ่งใหม่นะครับ ครับก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับการทดสอบระบบนะครับ แล้วก็การเช็คระบบของรถคันนี้นะครับ คันนี้นะครับ ราคาจบไปที่ สี่แสนห้าหมื่น บาทนะครับ สี่แสนห้าหมื่น บาท ทุกท่านฟังบ่ผิดครับ แต่นะครับบ่แม่นว่าเป็นหยังรถผม อ่า สี่แสนห้าหมื่น บาทก็บ่ได้ขยายปากนำครับ ต้องเข้าใจนะครับ แต่ละช่วงเวลาของการจองน่ะลูกค้าแต่ละคนน่ะบ่ได้จองมาพร้อมกันนะครับ ถ้าคนอยากได้ราคาที่มันย่อมเยานะครับ ปีต่ำๆมีนะครับ ขยายปากได้นะครับ สี่แสนห้าหมื่น แต่คันนี้นะครับ ลูกค้าเขาจองไว้ตั้งแต่ปีกาย ปีหกหกนะครับ ปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ แล้วก็เพิ่นจองในช่วงที่มีโปรโมชั่นพอดีนะครับ ช่วงที่มันมีโปรโมชั่นพอดี เพิ่นก็เลยได้เป็นส่วนลดไปนะครับ แต่ต้องยอมจ่ายยอมเจ็บจักหน่อยนะครับ เสียคำเว้าแน่ บ่อยากเสียคำเว้า เขาบอกง่ายนะครับ เอ่อ ผมก็เฮ็ดให้ตามนี่แหละนะครับ สี่แสนห้าหมื่น แต่ว่า สี่แสนห้าหมื่น ผมก็แจ้งไปแล้วว่าผมเฮ็ดหยังให้บ้างนะครับ บ่แม่นว่าสิมีออกเออเรทนะ นะครับ แต่ละอย่างแต่ละรายละเอียดก็ต้องเข้ามาคุยกันอยู่หน้าอู่อีกเที่ยหนึ่งนะครับ เบื้องลึกเบื้องหลังก็บ่รู้จักนำเพิ่นเนาะว่าเพิ่นจ่ายเท่าใดนะครับ <laughs> แต่ว่ารถคันนี้มันก็นั่นแหละครับ ราคาเปิดที่ สี่แสนห้าหมื่น นะครับ แจ้งไปทุกคลิปนั่นแหละนะครับ ว่าเฮ็ดอิหยังแน่หรืออิหยังเพิ่มเติมแน่นะครับ แล้วก็สิย้ำอีกรอบนึงนะครับ ออเกอร์เลสนะครับถ้าคันใดบ่มีมาท่านจะบ่ได้นะครับ ท่านจะไม่ได้ออกไปนะครับสเตอร์เต็มร่องบ่มีมาท่านจะบ่ได้ออกไปนะครับเพราะว่าผมบ่ได้ใส่ให้นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งแท็กนะครับอันนี้ผมก็แจ้งลูกค้าไว้ตั้งแต่ดนแล้วแท็กนะครับ ไม่ได้เปลี่ยนให้นะครับ มาแบบใดไปแบบนั้นนะครับ ถ้าอยากได้แท็กไม่ก็ต้องเพิ่มเงินเอานะครับแต่อีกอย่างหนึ่งนะครับเป็นอุปกรณ์ตกแต่งนะครับก็จะเป็นพวก อ่า สายพานหล่องใหญ่นะครับสายพานหล่องคู่นะครับทั้งหลายนะครับ แต่ถ้าคันไหนมันมีมานะครับผมก็ต้องเบิ่งรายละเอียดก่อนว่ารถคันนั้นสิสามารถใส่บ่อย่างเช่นสเตอร์เต็มร่อง เขาก็ต้องมาไล่เบิ่งโซ่อีกนะครับโซ่ยืดโซ่ยานบ่นะครับ ถ้ายืดถ้ายานนะครับถ้า บ่สามารถใช้งานได้นะครับผมก็เปลี่ยนออกให้คือกันนะครับนี่คือการไล่รถนะครับ ฟังดีๆนะบ่บ่แม่นบ่แม่นการบิ้วนะครับของผมจะเป็นการเช็คระบบทั้งคัน บอกมันตั้งแต่ปี แรกๆที่เฮ็ด YouTube ลง ที่เฮ็ดรถลงใน YouTube นะครับแจ้งลูกค้าทุกท่านเรียบร้อยนะครับ ติดตามกับเบิ่งให้มันจบนะครับห่างเทื่อ นี่นะครับพร้อมขนส่งครับรถคันนี้ อ่าอีกอย่างนึงนะครับลูกค้าบอกว่าเป็นหยังคือว่าส่งฟรีร้อยโลสองร้อยโลนะครับ บ่มีครับบ่มีรถนะครับอันนี้ก็แจ้งไว้อีกเหมือนเดิมนะครับผมสิแจ้งรายละเอียดทุกอย่างนะครับ ก่อนสิซื้อขายกันนะครับ นี่นะ ขนส่งลูกค้าต้องจัดการเองนะครับเพราะว่าผมบ่สามารถจกเงิน ขนส่งให้ทุกท่านได้นะครับ บางท่านอยู่ร้อยโลก็จริงแต่บางท่านอยู่สองร้อย สามร้อย สี่ร้อย ห้าร้อยโลจังซี่นะครับ บางเที่ยข้ามประเทศได้นี่เนาะ เขาก็บ่สามารถขนส่งข้ามให้ได้เพราะว่าผมขายในราคานี้นะครับ ถ้ามักของ ถูกและอยากได้นั่นอยากได้นี่นะครับหาตามสภาพนะครับ ตามสภาพตั้งแต่สามแสน สามแสนเอ็ด สามแสนสอง สามแสนสามนะครับอันนั้นไปซ่อมเอานะครับ ซ่อมบ่จบกับบานไปนะครับ เฮ็ดบ่แล้วจะเพิ่มอีกหลายนะครับ การซื้อแบบนี้นะครับผมขายเริ่มต้นที่สามแสนแปดนะครับเนี่ยนะ แล้วก็การซื้อตามสภาพนะครับลองคิดเบิ่งนะครับว่า ซื้อตามสภาพเฮาต้องไปรื้อนั่งเฮ็ดเองแล้วบัดนี้การรื้อการเฮ็ดนั่น บ่แม่นว่าสิเฮ็ดทุกจุดนะครับ พังตัวใดก็เฮาไปเฮ็ดตัวนั้นพังตัวใดไปเฮ็ดตัวนั้นนะครับแต่เฮาบ่เห็นเลยเบื้องลึกเบื้องหลังของมันอย่างเช่นพวกตู้นะครับ อ่าในคอนะครับ อ่า ร่องสกรูนะครับล้างสกรูเกียร์จังซี่นะครับปั๊มจังซี่นะครับ พวกนี้เฮาสิบ่เห็นจนกว่ามันสิห่างนะครับแต่แบบนี้นะครับ เฮ็ดให้ทุกอย่างนะครับ เกียร์ปั๊มไล่เก็บหมดนะครับอย่างที่ถ่ายลงใน YouTube เลยนะครับ นี่แหละ คือสิ่งที่เบื้องลึกเขาสิได้ แต่ถามว่ารถสิพังบ่ มันก็ต้องมีบ้างครับ เพราะว่ารถเกี่ยวมันเป็นการทำงานที่หนัก นะครับ รถเกี่ยวมันเป็นรถการทำงานหนักนะครับ มือหนึ่งมันก็ใส่ บ่แม่นมือหนึ่งสิ อ่า มันใส่รอบอยู่ที่ สองพันห้าร้อย รอบต่อชั่วโมงนะครับ นี่นะ เราการเกี่ยวกันหยังเขาขึ้นแรงขนาดนั้นอยู่แล้วครับ ตรงนั้นตรงนี้ก็ต้องมีแตกมีหลวมมีหักบ้างนะครับ บ่แม่นว่าเสียวไปแล้ว โอ้สบายใจ เกี่ยวได้สองปีสามปีอย่าหวังครับ รถเกี่ยวปีเดียวก็สุดยอดแล้วครับ นะครับ ตามสภาพมันนี่นะครับ รถใหม่ก็สร้างนะครับ รถใหม่ก็คือกันนะครับ ปีเดียวก็ถือว่าสุดยอดแล้วนะครับ ถ้าบ่เพบ่พังนะครับ แต่อยากได้ดี ไปเล่นยี่ห้ออื่นครับ อันนี้แนะนำเลยนะครับ ยี่ห้อที่มันแข็งๆใหญ่ๆนะครับ นั่นแหละไปหาเลือกเบิ่งเอา เรา พวกนั้นนะข้อเสียก็คือเรื่องอะไหล่นะครับ หาซื้อยากนะครับ ไอ้พวกนี้ย่างเขาร้านทั่วไปก็มีนะครับ รับแบรนด์นี่นะครับ บ่เอ่ยถึงแบรนด์นะเดี๋ยวมันสิพาดพิงเขานะครับอ่ะ สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับ ที่อยากได้รถเกี่ยวนะครับ ภายในปีหน้านะครับ หรือว่าอยากได้ตามสภาพผมมาเบิ่งเอานะครับ ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับ ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า สอง แปด ศูนย์ สาม สี่ เจ็ด เจ็ด สี่ นะครับ ทางไลน์นะครับ แอดเบอร์ขึ้นได้เลยนะครับ แล้วก็ทาง Facebook เจมส์เกินร้อยก็ได้นะครับ เพจก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมขึ้นให้ และอีกช่องทางหนึ่งช่องทาง YouTube นะครับ ช่องทางนี้ก็ที่เป็นการรีวิว รถ แล้วก็การพาไปเบิ่งนั่นเบิ่งนี่ของเกี่ยวกับรถเกี่ยวนะครับ อันนี้ก็ เป็น ช่องทางหนึ่งนะครับ ติดต่อเข้ามาทางนั้นก็ได้นะครับ สำหรับมื้อนี้นะครับ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันคลิปหน้านะครับ กับ ดี ซี หกแปด นะครับ ดี ซี หกสิบแปด อ๋อ ไม่ใช่สิ ดี ซี เจ็ดสิบ ก่อนนะครับ อีกคันหนึ่งยังที่เป็น หกแปด นะครับ ปีนี้ ปิดการทำแล้วนะครับ ถ้าอยากได้เอาตามสภาพไปก็ได้ครับ ปีหน้าว่ากันใหม่ครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ